เรียนศาสตราจารย์ดรสิทธิชัยโภคายอุดม นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร กระผมในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โอกาสนี้ กระผมขอกราบเรียนรายงานผลการดำเนินงาน ตลอดจนความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยในช่วงปีที่ผ่านมาดังรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ นับเนื่องมาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี กระผมและคณาจารย์มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยได้สะสมมาโดยตลอด แม้จะต้องฝ่ากระแสความเปลี่ยนแปลงจากการปฏิรูปการศึกษาของประเทศ และอุปสรรคนานับประการของระบบการศึกษา แต่ความมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติก็ยังมีมาต่อเนื่อง อาทิ ผลงานต้นแบบมิเตอร์แท็กซี่ เครื่องตรวจค้นทุ่นระเบิด และอื่นๆอีกมากที่ได้ปรากฏแก่สังคม ผู้บริหารที่ได้นำพามหาวิทยาลัยก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้งคือศาสตราจารย์ดรสิทธิชัย โภคายอุดม นายกสภามหาวิทยาลัย โดยได้รับการยอมรับจากนานาชาติ เช่น ได้รับการยกย่องจากสถาบัน ไอ ทริปเปิล อี ซึ่งเป็นสถาบันวิชาชีพวิศวกรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นานาชาติ ให้เป็น ไอ ทริปเปิล อี Fellow คนไทยคนแรก นอกจากนี้ ทางมหาวิทยาลัย New South Wales ประเทศออสเตรเลีย ได้มอบปริญญา Doctor of Engineering Honoris Causa ให้แก่ศาสตราจารย์ ดรสิทธิชัยโภคายอุดม ซึ่งนับเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ หกสิบ ปีของมหาวิทยาลัย New South Wales ที่มอบให้เป็นเกียรติยศเชิดชูความรู้ความสามารถพิเศษสูงสุด และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือกระทรวง ไอ ซี ที นับเป็นเกียรติยศอย่างสูงยิ่ง และเมื่อเร็วๆนี้ท่านศาสตราจารย์ ดรสิทธิชัยโภคายอุดม นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ยังได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง ในฐานะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ขอร่วมเชิดชูเกียรติ ซึ่งถือเป็นแบบอย่างเพื่อเจริญรอยตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของชาวมหานครอย่างยิ่ง จึงได้ขออนุญาตเผยแพร่ข้อมูลในที่นี้เพื่อจะได้รับทราบโดยทั่วกัน เมื่อสองปีที่ผ่านมา สถาบันทางด้านวิชาการเกี่ยวกับอวกาศที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลก และได้รับการยอมรับจากองค์การสหประชาชาติ คือ International Academy of Astronautics หรือ ไอ เอ เอ ปัจจุบันมีสมาชิกเพียง หนึ่งพัน คน เนื่องจากมีวิธีการคัดเลือกสมาชิกที่เข้มงวด โดยต้องให้สมาชิกจากสามประเทศเสนอผู้สมควรให้สมาชิกทั้งหมดลงมติ ซึ่งผลการคัดเลือกได้แต่งตั้งรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุเจต จันทรัง อธิการบดี และผู้จัดการโครงการดาวเทียมนามพระราชทานไทยพัฒน์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นดาวเทียมของไทยดวงแรกที่สร้างโดยคนไทย ให้เป็นให้เป็น corresponding member นับเป็นเกียรติประวัติของมหาวิทยาลัยและประเทศไทย ในปีนี้ ไอ เอ เอ ได้ใช้วิธีการเช่นเดิมในการประเมินผลงานผู้ที่เป็น corresponding member ครบ สอง ปี และได้มีมติแต่งตั้งรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุเจต จันทรัง เป็น Life Member ซึ่งทั่วโลกมีผู้ผ่านการประเมินดังกล่าวในสาขา Engineering Science เพียง ยี่สิบสอง คน นอกจากนี้ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา วุฒิสภายังได้มอบรางวัลโครงการสู่ความเป็นเลิศให้แก่โครงการ ดาวเทียมไทยพัฒน์นับเป็นอีกความภูมิใจของมหาวิทยาลัย อันหนึ่ง เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมติเห็นชอบคณะรัฐมนตรี โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แต่งตั้งให้รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุเจต จันทรัง อธิการบดี ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคดีพิเศษ ตามมติคณะรัฐมนตรี เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และล่าสุด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางมหาวิทยาลัยยังคงมุ่งมั่นพัฒนาความร่วมมือทางด้านวิชาการ ให้กับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษาชั้นนำอย่างต่อเนื่อง และด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพอย่างไม่หยุดยิ่ง ทำให้มหาวิทยาลัยได้รับคะแนนสูงสุด จากการตรวจประเมินคุณภาพภายนอกรอบสอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย่างเป็นทางการ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ซึ่งเป็นองค์กรมหาชน ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาที่เน้นการผลิตบัณฑิตและวิจัย ได้คะแนนประเมินสูงสุดเฉลี่ยรวม เจ็ด มาตรฐานเท่ากับ สี่จุดแปดหก จากคะแนนเต็ม ห้า อยู่ในระดับดีมาก เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยจากจำนวนมหาวิทยาลัย สองร้อยสอง แห่ง และได้รับการประเมินการประกันคุณภาพภายในตามเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาในระดับดีมากทุกปี และล่าสุดในการตรวจประเมินคุณภาพภายนอกรอบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสมศ.ก็มีผลการประเมินระดับคณะทุกคณะอยู่ในระดับดีมาก และผลการประเมินระดับมหาวิทยาลัยก็อยู่ในระดับดีมากเช่นกัน สอง การจัดการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครได้เปิดดำเนินการสอนมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพทางวิชาการอย่างต่อเนื่องตลอดมา ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยเปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยแบ่งเป็น ห้า คณะวิชาได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เปิดสอน เก้า สาขาวิชา สี่ สาขาย่อย คณะวิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดสอน สาม สาขาวิชา คณะบริหารธุรกิจ เปิดสอน เจ็ด สาขาวิชา คณะสัตวแพทยศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัย เปิดสอนทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รวม ห้า หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต และหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร พร้อมก้าวสู่มาตรฐานสากล เปิดหลักสูตร Bilingual Program โดยร่วมมือกับสองมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก คือมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดบรูค ประเทศอังกฤษ เปิดสอนสาขาวิศวกรรมศาสตร์ รวม สี่ สาขาวิชา สาม งานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ส่งเสริมให้คณาจารย์ดำเนินงานวิจัยอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เป็นผลให้คณาจารย์ประจำของมหาวิทยาลัยมีผลงานวิจัย เสนอในการประชุมวิชาการ ทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ผลงานวิจัยที่รับการยอมรับในคุณภาพและสามารถนำไปใช้เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ อาทิ ผลงานวิจัยมาตรค่าโดยสาร หรือมิเตอร์สำหรับรถแท็กซี่ และนำไปใช้เป็นมาตรฐานการคิดค่าโดยสารจนถึงปัจจุบัน ผลงานวิจัยอากาศยานไร้นักบินขนาดเล็กหรือ ยู เอ วี ได้รับความสนจากหน่วยราชการหลายหน่วยงานที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการสำรวจของทางราชการ นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยยังได้ให้การสนับสนุนพัฒนาผลงานวิจัยและงานสร้างสรรค์ การแข่งขันของนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมเพื่อการนำไปใช้ประโยชน์หรือ เอ ไอ Center ขึ้น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภานวีโภคายอุดมรองอธิการบดี เป็นผู้อำนวยการศูนย์ดังกล่าว ทำหน้าที่รวบรวมเทคโนโลยีและงานวิจัยต่างๆ ที่มีประโยชน์และสามารถนำมาใช้งานได้จริง ก่อให้เกิดผลงานที่มีผลตอบแทนและจับต้องก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริง และยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดผลงานวิจัยที่มีประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาในระดับปริญญาตรีของสาขาต่างๆ ได้มีส่วนร่วมและประสบการณ์ในการทำงานวิจัยนำมาซึ่งคุณภาพของนักศึกษาและชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครต่อไป นอกจากนี้ นักศึกษาคณะวิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ยังสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขัน Thailand Net Rider สองปีติดต่อกัน จากทีมที่เข้าแข่งขันมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีม จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศ และยังเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันระดับเอเชีย โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งแรก ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศในการแข่งขัน Net Rider ซึ่งเป็นการแข่งขันความรู้ความสามารถทางด้านระบบเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นตัวอย่างงานวิจัยเพียงบางส่วนของมหาวิทยาลัยเท่านั้น สี่ การพัฒนาคณาจารย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร มุ่งมั่นพัฒนาคณาจารย์อย่างต่อเนื่อง โดยจะส่งคณาจารย์ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก จนสำเร็จการศึกษามาแล้วกว่า สองร้อยสี่สิบหก ท่าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และอยู่ระหว่างการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกจำนวน เจ็ดสิบ ท่าน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังได้ส่งเสริมให้คณาจารย์พัฒนาผลงานวิชาการ และงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้ว่าในแต่ละปีจะมีคณาจารย์ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการสูงขึ้น ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยมีคณาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์จำนวน สาม ท่าน รองศาสตราจารย์ สิบสี่ ท่าน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ยี่สิบเก้า ท่าน ห้า ความร่วมมือทางวิชาการ ด้านความร่วมมือกับต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถในระดับสากล จึงได้ทำความตกลงร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศได้แก่ The University of New South Wales ประเทศออสเตรเลีย Imperial College The University of Coventry ประเทศอังกฤษ มหาวิทยาลัยสัตวแพทยศาสตร์เมืองแฮนโนเวอร์ ประเทศเยอรมัน ซึ่งความร่วมมือดังกล่าว ครอบคลุมทั้งเรื่องการพัฒนาหลักสูตร การเรียนการสอน การวิจัย การแลกเปลี่ยนคณาจารย์ และอื่นๆ เช่น มหาวิทยาลัย Imperial College และ The University of New South Wales ในการจัดตั้งศูนย์เรียนการเรียนการสอนทางไกลโดยระบบทัศนสื่อสาร ผ่านระบบ video conference หรือ e-masterclass เพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนของบัณฑิตศึกษา การฝึกอบรม การให้คำปรึกษา และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการผ่าน video conference เป็นต้น ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดบรูคประเทศอังกฤษ มุ่งเน้นความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสองมหาวิทยาลัย รวมไปถึงการจัดการศึกษาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ เป็นภาษาอังกฤษ ระหว่างสองมหาวิทยาลัย อันจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาบัณฑิตให้มีมาตรฐานสากลยิ่งขึ้น นอกจากนี้ ทางมหาวิทยาลัยยังได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล London Global University ประเทศอังกฤษในการทำวิจัยการฝังวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ในร่างกาย มนุษย์ เพื่อเก็บข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ต้องผ่าตัดออก เปรียบเสมือน บัตรสมาร์ทการ์ดซึ่งเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีการวิจัยในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ได้มีการศึกษาวิจัยและพัฒนาร่วมกับอุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์รายใหญ่ของโลกได้แก่บริษัทซีเกตประเทศไทยจำกัด บริษัทเวสเทิร์นดิจิทัลประเทศไทยจำกัด ที่มีโรงงานผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินพระนครศรีอยุธยา ด้านความร่วมมือ ในประเทศ ปีนี้มหาวิทยาลัยมีความร่วมมือทางวิชาการกับภาครัฐและเอกชน อาทิ ด้านการวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครได้รับความไว้วางใจจากกองทัพบก โดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก หรือ สวพทบ ลงนามความร่วมมือทางด้านวิชาการในการพัฒนาศักยภาพงานวิจัย ด้านความมั่นคงของประเทศร่วมกัน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศประเทศชาติต่อไป นอกจากนี้ยังได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ สทอพ เพื่อทำความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ภายใต้วัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศอย่างยั่งยืน ด้านเทคโนโลยี คณะวิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยมหิดลทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการจัดตั้งห้องปฏิบัติการพิสูจน์หลักฐานทางดิจิทัล หรือ Digital Forensic เพื่อจัดตั้งห้องปฏิบัติการเป็นการสนับสนุนการทำวิจัยของนักศึกษา รวมถึงการศึกษาวิจัยและการจัดกิจกรรมวิชาการทางนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัล จัดหางบประมาณในการสร้างงานวิจัยและบุคลากรด้านนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัล ที่มีคุณภาพเพื่อประโยชน์ของประเทศร่วมกันร่วมกัน ความร่วมมือกับทาง อี ซี Council Academy เพื่อจัดตั้งศูนย์ทดสอบ ซี อี เอช ขึ้นที่มหาวิทยาลัย นับเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ทั้งนี้ อี ซี Council ถือเป็น Authorized Training Provider ที่มีชื่อเสียงทางด้านการจัดการอบรมและจัดสอบ Certificate ทางด้าน e-Business และ ไอ ที Security ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ และล่าสุดทางคณะวิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสำนักนวัตกรรมด้านซอฟต์แวร์ดำเนินการพัฒนาระบบฐานข้อมูลป้องกันและปราบปราม การค้ามนุษย์ของไทย ด้านการคุ้มครองผู้เสียหาย ด้านวิชาการ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท เอ วี เอ ซัตคอม จำกัด จัดโครงการพัฒนาหลักสูตรด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ให้สอดคล้องกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางมหาวิทยาลัยได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โดยใจความสำคัญของความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อฝึกอบรมบุคลากรให้เกิดความรู้ด้านวิชาการในแขนงต่างๆ โดยเฉพาะด้านการวิจัยและพัฒนา เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาให้ก่อประโยชน์ต่อไป ด้านบริการวิชาการ ปัจจุบันทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ได้ทำความร่วมมือทางด้านบริการวิชาการกับสถาบันการศึกษาชั้นนำทั่วประเทศ เพื่อขยายความร่วมมือด้านวิชาการนวัตกรรมและการพัฒนาเยาวชนร่วมกันของทั้งสองสถาบัน โดยปัจจุบันมีสถาบันการศึกษาจากทั่วประเทศร่วมลงนามความร่วมมือแล้วกว่า สิบสี่ สถาบัน หก การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยตระหนักถึงคุณค่าของศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย จึงได้กำหนดเป็นพันธกิจที่สำคัญประการหนึ่งของมหาวิทยาลัย ในการปลูกฝังความเป็นไทยให้กับนักศึกษาและบุคลากรทุกคนของมหาวิทยาลัย โดยมีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาและประเพณีต่างๆ ตลอดจนมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรม การแสดงศิลปะพื้นบ้านผ่านชมรมต่างๆของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อมุ่งมั่นปลูกฝังให้บัณฑิตมีหัวใจรักและร่วมใจกันอนุรักษ์คุณค่าความเป็นไทย ไม่หลงไหลไปตามกระแสสังคม แต่ทั้งนี้ก็มีความฉลาด รอบรู้ และทันสมัยต่อเทคโนโลยี เก็บในสิ่งดีๆ ที่เป็นวัฒนธรรมไทย ผ่านกิจกรรมทางศาสนาและประเพณีอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้จึงส่งผลให้มหาวิทยาลัยได้คะแนนเต็ม ห้า จากการตรวจประเมินคุณภาพภายนอกรอบสอง จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ เจ็ด การผลิตบัณฑิต มหาวิทยาลัยผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้สังคมแล้ว ยี่สิบสอง รุ่น ประมาณ สี่หมื่นสามพัน คน สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ มีผู้สำเร็จการศึกษา วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สอง คน วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สิบเก้า คน วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต หนึ่งร้อยแปด คน บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ยี่สิบแปด คน รวมมหาบัณฑิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน และมีบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และคณะสัตวแพทยศาสตร์ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน รวมผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับปริญญา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คน แปด การประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร เริ่มดำเนินการด้านประกันคุณภาพการศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้ดำเนินการจัดตั้งระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปี สองพัน ทั้งมหาวิทยาลัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปี สองพัน โดยปัจจุบันมหาวิทยาลัยได้นำระบบ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปี สองพัน มาบูรณาการเข้ากับระบบประกันคุณภาพการศึกษาตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา สกอ นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยยังได้รับการประเมินภายนอกรอบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อย่างเป็นทางการจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ ซึ่งเป็นองค์การมหาชนโดยได้รับการรับรองมาตรฐานในกลุ่มสถาบัน เน้นการผลิตบัณฑิตและวิจัยได้รับคะแนนประเมินเฉลี่ยรวมเจ็ดมาตรฐานเท่ากับ สี่จุดแปดสี่ จากคะแนนเต็ม ห้า อยู่ในระดับดีมาก เป็นลำดับที่หนึ่งของกลุ่มมหาวิทยาลัยวิจัยและการสอนของประเทศไทย ดังรายละเอียดที่ได้เรียนมาแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสาม อย่างเป็นทางการจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน สมศ ให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาระดับอุดมศึกษาแล้วอย่างเป็นทางการ อันหนึ่ง ทางมหาวิทยาลัยยังได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการ ด้านประกันคุณภาพการศึกษากับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ มีขอบเขตในการร่วมกันพัฒนาวิชาการและพัฒนาระบบ กลไกการประกันคุณภาพ เพื่อใช้กำกับตรวจสอบและประเมินคุณภาพการศึกษาในด้านต่างๆ ได้แก่การพัฒนาอาจารย์ สื่อการเรียนการสอน การบริการการศึกษา การเผยแพร่งานวิจัยและวิทยานิพนธ์ รวมถึงการอบรมเพื่อให้ความรู้และทักษะในการประกันคุณภาพการศึกษา ให้แก่คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของทั้งสองสถาบัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ประสาทปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิต ปริญญาดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตหลักสูตรต่างๆ ตามที่คณบดีคณะต่างๆจะรายงานต่อไป พร้อมทั้งเรียนเชิญ ท่านให้โอวาทเพื่อเป็นสวัสดิมงคลแก่ดุษฎีบัณฑิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตของมหาวิทยาลัยต่อไป